ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Euphotial แนวคิดสู่ความสำเร็จนะครับ และแน่นอนวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จเหมือนเดิมนะครับ ที่จะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน และในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำถาม หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าคำถามเนี่ยส่งผลต่อชีวิตถึงขนาดที่นำไปสู่ความสำเร็จเลยเหรอ <laughs> นะครับ ก็ผมอาจจะบอกได้ว่าใช่เลยครับ เพราะจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดพูดตามหลักการของสมองเลยนะครับ สมองเนี่ยก็จะหาคำตอบในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อไหร่ที่เกิดคำถามขึ้น สมองก็จะประมวลผลต่างๆในสมองเนี่ยเพื่อหาข้อมูลเพื่อจะให้คำตอบกับท่าน และแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่ท่านตั้งคำถาม และข้อมูลไม่พอท่านจำเป็นที่จะต้องอ่านเพิ่มหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมในสิ่งเหล่านั้นนะครับ แน่นอนว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามผิด ผมจึงนำเรื่องนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ เพราะหลายครั้งที่ผมก็ตั้งคำถามว่าเวลาผมเจอปัญหาต่างๆและผมไม่ประสบในสิ่งที่ผมไม่พึงพอใจนะครับ ผมก็จะตั้งคำถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ นะครับพอเกิดปัญหาขึ้นผมก็ชอบตั้งคำถามเหล่านั้นประจำเลย และแน่นอนว่า คำตอบของผมก็คือ ผมก็จะได้ข้ออ้างในการที่จะหยุดในการทำสิ่งเหล่านั้น เพราะผมตั้งว่าทำไมผมถึงไม่ได้ ในสิ่งที่ผมที่ต้องการแน่นอนว่าข้อมูลสนับสนุนในการที่ทำให้ผมทำไม่ได้เนี่ย มาเกิน 100% เลยนะครับเยอะแยะมากมายเลย และผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นว่าทำไม ผม ถึงได้คำตอบเหล่านั้นมากมายเลยนะครับ ผมก็เลยเอะใจขึ้นนะครับ ผมก็เลยกลับย้อนมาดูการทำงานของสมอง และผมก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อที่แท้จริงอ่ะ ผมตั้งคำถามผิดมาตั้งแต่ต้น แล้วก็มีหลายคนที่ศึกษาเกี่ยวกับกฎจักรวาลอะไรต่างๆนะครับ เขาก็ชอบพูดว่าให้คิดถึงสิ่งที่ดีๆใช่ไหมครับ แล้วเขาจะชอบพูดว่าสมองเนี่ย จะโฟกัสให้คุณและสมองไม่รู้จักคำปฏิเสธอะไรเหล่านั้น นะครับ ซึ่งผมก็ฟังมาเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เป็นคนที่ชอบสังเกตตัวเองนะครับ ผมก็เลยสังเกตว่า ที่เขาพูดก็ไม่น่าจะหลอกเราหรอกมั้งอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยกลับมาสังเกตตัวเองว่าผมตั้งคำถามผิดหรือเปล่า และจริงครับ ผมตั้งคำถามผิดมาตั้งแต่ต้น และผมก็เลยเปลี่ยนคำถามใหม่ในชีวิตนะครับ เปลี่ยนเป็นว่า และทำยังไง ทำให้ได้ให้ผมได้ในสิ่งที่ผมที่ต้องการแทน ให้ผมได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับแน่นอนว่าคำตอบต่างๆก็มาเหมือนกัน ว่าทำยังไงให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ และเมื่อคำตอบหลั่งไหลเข้ามาแล้ว ผมก็มีความคิดมากมายที่อยากจะทำหลายๆอย่างเลยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ผมคิดว่าผมจะทำในสิ่งที่ผมทำแล้วมันออกมาในสิ่งที่ผมต้องการได้เนี่ย ผมก็อยากจะทำนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอเค ต่อไปนี้ผมจะไม่คิดว่าทำไมผมถึงไม่ได้แล้ว ผมก็จะคิดแทนว่า ทำยังไงให้ผมได้ในสิ่งที่ต้องการ และแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องการจะต้องไม่ผิดอะไรเลยนะครับ จะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ซึ่งต้องไม่ส่งเอฟเฟกต์ในด้านที่ไม่ดีกับใครเลย พยายามที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการและทุกคนมีความสุขด้วย นะครับ ก็เลยเป็นเงื่อนไขนิดนึงในการตั้งคำถามผมคือ การตั้งคำถามผมก็คือว่า จะทำยังไงให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นทุกข์เลยนะครับ ก็ผมมีข้อแม้นิดนึงในส่วนตัวของผมนะ ก็ท่านอาจจะตั้งข้อแม้ของท่านได้ตามสบายเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วคำถามเหล่านี้ มันก็เป็นเหมือนกับ ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาแทนนะครับ มันจะมีข้อมูลสนับสนุนต่างๆ ที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการตามเงื่อนไขของเราด้วยนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่ท่านโปรแกรมสมองของท่านว่า ท่านจะคิดในสิ่งที่เฉพาะในทิศทางที่ทำยังไงให้ท่านได้ในสิ่งที่ต้องการ สมองก็จะให้คำตอบท่านแน่นอนเหมือนกันนะครับ และวันนี้นะครับก็ผมก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่านในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ และอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ประโยคนี้ผมไม่ได้พูดมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็วันนี้ครับสวัสดีครับ